สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี มาแล้วจ้า สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเว้าเรื่องอีหลาน้อย เหมือนเก่าดังเดิมนะคะ เรื่องอีหยังตีมือนี้ มือนี้อยากจะให้ทุกท่านนะคะ FC ที่เขามารับชมรับฟังนะคะ ท่านใดที่เขามาแล้วนะคะ ก็ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์นะคะให้กับช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นี่แหละเนาะแอดเพ่นกะขอขอบคุญขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่กดแล้วนะคะท่านใดที่เขามาที่หลังนะคะก็ขอให้กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเรื่องเล่ามาเว้ากันเนาะมาเว้าให้กันฟัง นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลใหม่มานี่นะคะก็คืออ่าบอสโจนะคะ ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของแสงสีเสียง เรื่องเล่าของอ่าอ่าแดนเซอร์นะคะบ่ว่าจะเป็นชุดต่างๆ บอกเลยว่าเปลี่ยนใหม่เบิดนะคะ แล้วก็สำหรับทีมงานหรือว่าศิลปินที่ได้รับออดิชั่นไว้ไว้หันออดิชั่นไว้แล้วหลากหลาย บอกว่าจำนวนก็หลายพอสมควรนะคะ หญิงชายก็ร่วม โอ้ ถ้าบอกว่าร่วมแล้วก็หลายหลายกว่าสามสิบชีวิตว่าสัปปานนั่นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือศิลปินใหม่เก่าอีกต่างหากนะคะ บอกเลยว่าอลังการ ให้บอกว่าหางเครื่องนี่บอสโจบอกเลยว่าคำว่าหางเครื่องหรือแดนเซอร์เนาะพี่น้องเนาะบอสโจเพิ่นว่าสามารถแบ่งไปได้เป็นสองวงก็ได้ นี่คือความหมายของบอสโจก็คือหลาย จากเก่าก็มีอยู่บ่ถึงร้อยเนาะปัจจุบันก็เกินกว่าร้อยยี่สิบสามสิบชีวิตเฉพาะแดนเซอร์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเรื่องเล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อแล้วบัดนี้เรื่องเล่าของเอิ้นว่าหยังล่ะมันละครบ่แม่นบ่แม่นต้องเอิ้นว่าลำเรื่องต่อกลอนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเองก็เปลี่ยนแปลงจากแต่ก่อนเคยเล่นเรื่องเงาะน้อย เงาะเงาะป่าแม่นบ่คะรจนากับเงาะป่าเออฤดูกาลที่แล้วสำหรับฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้ก็คือเอ่อจำปาซี่ต้นนะพี่น้องนะเอิ้นแต่สี่ยอดกุมารจำปาซี่ต้น เออ แล้วก็สิมีฉากหนึ่งที่อีหลาน้อยบ่ได้รับบทใดๆกับหมู่ดอก แต่ขึ้นมาเสริม ขึ้นมาเติมสีสัน บอกเลยว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างขนาด อีหลาขึ้นมาเสริมในช่วงขึ้นฉาก บ่รู้ว่าฉากหนึ่งฉากสองฉากสามเพิ่นแบ่งกันจังใด แต่รู้แต่ว่าเป็นฉากที่ พระองค์อิน เพิ่นสิให้เทวดาที่บอกเลยว่าเมิดบุญอยู่เทิงสวรรค์ลงมาเกิด นะคะสิให้ลงมาเกิดยังโลกมนุษย์ ซึ่งหน้าฉากนี้ก็สิมีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเสริม ซึ่งบ่ได้เกี่ยวกับบทกับตอนใดๆนะคะก็สร้างความฮือฮาสนุกสนานให้อย่างบอกเลยว่าท่วมท้นนะคะ มื้อนี้ก็สิเอาตรงนี้ละมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าหลายหลายคลิป หลายตอนนะคะบอกว่าหลายตอนบ่ได้หมายความว่าอีหลาน้อยได้ขึ้นซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะณต่อไปนี้ก็คือเตรียมตัว นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ว่างต้นต้นเดือนก็ได้ขอพอมาขึ้นฉากนี่ละอ่อนวอนร้องขอกลับมามาเป็นแต่นาอีตนพ่อโจก็เลยบอโจก็เลยให้มาขึ้นนะคะแต่บอกเลยว่าหลังวันที่ห้าไปก็คือให้งดเสียงบ่ให้ใส่เสียงหลายให้ไปพักไปผ่อนเพราะน้องสิออก เอิ้นว่าจะไปอัดเสียงเนาะบันทึกเสียงในวันที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อแก้แก้ข่าวเด้อแอดเพ่นเคยแจ้งไปว่าวันที่เก้านะคะบอสโจเพิ่นก็ได้เปลี่ยนมือเปลี่ยนเว้นเป็นวันที่สิบเอ็ดที่สิถึงนี้นะคะสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็คาดว่าน้องคงต้องงดการแสดงขึ้นฉากตรงนี้กับ อ่าทางชาวคณะนะคะก็คือ แต่แอดเพ่นก็สิมีฉากน่ารักน่ารักมาให้เบิ่งช่วงท้ายเด้อพี่น้องเด้อค่อยติดตามนะคะ โอเคนะคะนี่คือฉากบอกเลยว่าที่สร้างความฮือฮากับ เอฟ ซี และไผกระถาเบิ่งแต่ฉากนี้ละเนาะพี่น้องเนาะ ถามว่าฉากอื่นๆเลิศบ่โอ้ยบอกเลยว่าน้ำตาไหลพังเงา สู่ผู้สู่คนต้องคอยติดตามในแต่ละมื้อแต่ละคืนเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่ไปเกาะติดสนามติดหน้าเวทีได้ถือว่าสุดยอด เบิ่งไปจนจบนี่โอ้ยบอกเลยว่าลำเรื่องต่อก่อนเพิ่นนี่ก็โอ้ยตีบทแตกสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นนางเอกอ๋อมแอมโอ้โหเรียกน้ำตาบอกว่าสุดยอดสี่ยอดกุมารหรือจำปาสี่ต้นนั่นก็คัก มีแต่ผู้เป็นตาฮักตาฮักนะคะอยู่ในหันก็สิมีโอ้หลายผู้หลายคนนะคะ ต้องให้ค่อยติดตามเบิ่งเองตรงนี้นะคะถ้าหากว่าท่านใดที่ชื่นชอบก็ไป หน้าเวทีเลยสำหรับแรงนี่วันที่แปดเนาะพี่น้องเนาะเจอกันที่ดอนกอยเด้อพี่น้องเด้อตำบลหนองอีเฒ่า อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ยับมาทางกาฬสินธุ์แล้วเด้อพี่น้องเนาะ ส่วนมื้อคืนนี้ก็คืออยู่ที่จัตุรัสชัยภูมิบอกเลยว่าอาญะมันเป็นงานฟรีเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าเต็มสนามถ้าบอกว่าคิด เอาแค่หัวละร้อยเนี่ยก็ล้านแตกว่าสั่นนี่คือบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์มาว่าจังสั่นบอกเลยว่า ผู้คนนี่บอกแน่นเอียดเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อแลงเจอกันที่กาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ หากท่านใดไปเกาะติดหน้าสนามบ่ได้หรืออยากจะเข้ากลุ่มปิด ชมไลฟ์สดก็ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้บอกเลยว่า จะได้เบิ่งความอลังการครบถ้วนนะคะบ่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง บอกเลยว่าแดนเซอร์นี่เต็มเวทีโอ้ยบอกว่าชัดเจนนะคะแล้วก็อยากจะเบิ่งฉากพิเศษ เช่นบ่ว่าจะในเรื่องของจำปาซี่ต้นย้อนเบิ่งได้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อเอาจังใดก็ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อหากท่านใดที่เข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับแอดเพนน้ำนะคะคำว่าถ้าแชร์ก็คือพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ สิตามมาเองกดเอาปั๊บโหลดเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไดกะช่วงท้ายมีอ่าคลิป เด็ดๆมั่นๆพร้อมกับบอสโจได้ฝากช่องให้กับแอดเพนพร้อมขอติดตามให้ท่านได้ติดตามรับชมต่อไปนะคะโอเคนะคะท้ายนี้ก็ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ
คือลิงมาสั่น เทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้าอยากลงไปเกิดบนโลกมนุษย์บ่
อยากไปจ้ะ
เจ้าอยากลงไปเกิดเป็นหยัง
เป็นอุ๋งอิ๋งจ้ะ
เป็นหยังก่อน
เป็นหนูจ้ะ
ขอให้เจ้าบอกใหม่ เจ้าอยากลงไปเกิดเป็นหยัง
อุ๋งอิ๋งจ้ะ
เหตุไฉน เจ้าถึงจะเกิดเป็นอุ๋งอิ๋ง
สวยจ้ะ
เลิศมาก เอาละ เทพธิดาอุ๋งอิ๋ง
เพคะ
โพดโพเนาะ
อิหยังจ้ะ
ออกคนโหนกระแส
เอา
แล้วเจ้าน่ะ อยากลงไปเกิดในเมืองมนุษย์บ่
ไปจ้ะ
อยากไปเกิดอยู่ไสล่ะ
สารคามจ้ะ
หืม เหตุไฉน เจ้าถึงอยากไปเกิดอยู่สารคาม
ลุงอำนวยอยู่บันเพงจ้ะลุงอำนวยอยู่บันเพงจ้ะ
ลุงอำนวยอยู่บ้านแพง คือว่าไปสระบุรีล่ะ
บ่ไปดอกจ้ะคนไปหลายแล้ว
<laughs> ดี ดีมากเดี๋ยวพอสิพิจารณาอีกทีหนึ่งพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกคน เทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้าอยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
ไปค่ะ
แล้วเจ้าอยากเกิดอยู่ไส คิดว่า
อยู่กับพ่อการใช้จ้ะ
อยู่บ่ได้ดิลูกเอ้ยเจ้าจะเกิดอยู่ไส
พ่อการใช้อยู่ไสล่ะก็อยู่นั่นจ้ะ
พ่อขอถามเจ้าแน่
จ้ะ
มันสิมาบ่
จ้ะ
พ่อขอถามตรงๆห้าแปดสี่มันสิมาบ่ลูก
บ่รู้จ้ะ
เทวดาร้อน
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ย เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ